โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีเกมที่มาแรงที่สุดนะครับเกมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่เนาะเพียงแค่เราเล่นนะครับหรือว่าดาวน์โหลดมานะครับตัวนี้สามารถที่จะรับเงินได้ฟรีๆแล้วซึ่งการเล่นนะครับการทำงานง่ายมากๆนะครับเพียงแค่เราเลื่อนเลื่อนตัวนี้เนาะซึ่งการรับเพชรนะครับแต่ละรอบเนี่ยจะได้รับเป็นเงินนะครับเข้า True Money Wallet ด้วยเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับรีบเข้ามาทำการดาวน์โหลดเลยเนาะ นี่นะครับเล่นตาเดียวนะครับรับเพชรสูงสุดก็คือ สี่พัน เพชรเลยเนาะหากเราดูโฆษณานะเมื่อกี้เนาะก็คือแอปนี้นะครับถอนได้จริงๆเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับรีบเข้ามาเล่นเลยนะครับตัวนี้เขาแจกเงินฟรีด้วยเนาะใครที่ดูคลิปนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่า ลิ้งดาวน์โหลดเนาะกดเข้ามานะครับก็เจอคำว่าติดตั้งในขณะนี้นะครับกดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับอย่าลืมทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่าอีเมลให้เรียบร้อยนะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยนะลงทะเบียนเสร็จนะครับเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับกดเข้าไปตรงรูปคนเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เราใส่ในสองรหัสคำเชิญ ไอ ดี เนาะสามารถที่จะกรอกได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็นรหัสนี้เลยนะครับหนึ่งแปดเก้านะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้เนาะก็จะเป็น หนึ่งแปดเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสี่ นะครับจากนั้นกดส่งเนาะการที่เราใส่จะได้รับ สามสิบ บาทนะครับฟรีๆเลยนะกดส่งได้เลยนะครับแล้ววิธีการเล่นนะครับของแอปนี้นะครับเพียงแค่เรากดเล่นตัวหน้าแรกนะครับก็คือกดเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ โอเคนะครับซึ่งการทำงานนะครับของแอปเนี้ยก็จะเป็นการที่เราเล่นในสองเกมเนาะก็คือกดเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ระดับที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับก็ระดับตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะได้รับจากการเล่นผ่านด่านแต่ละด่านเนาะก็คือเล่นเสร็จดูโฆษณานะครับมันก็จะได้รับเหรียญรับได้รับแบงค์ตรงสีเขียวมาเนาะธนบัตรเขียวนะครับแล้วก็เหรียญนะครับแล้วก็เพชรมาเนาะตรงเพชรเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะว่ามันแลกเป็นเงินนะครับเข้า True Money Wallet ได้เนาะตอนนี้ ห้าพัน เพชรนะครับเท่าเท่ากับประมาณ สิบ บาทเนาะ ถอนขั้นต่ำนะครับในสองเพชรเนี่ยก็คือ หมื่น เพชรนะก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ในส่วนของปุกออมสินตัวนี้เนาะเราก็มาทุบนะครับแล้วก็รับเงินเป็นเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็กดถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับในส่วนแอปเนี้ยการทำงานหลักๆเพียงแค่เราเล่นเกมเนาะตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ถอนไปแล้วนะครับก็ รางวัลนะครับหากเอ่อเราถอนไปเนี่ยมันก็จะคูณสองเนาะตัวนี้ต้องทำภารกิจให้ครบนะครับซึ่งการทำเนี่ยมันก็จะเป็นการชวนเพื่อนหรือการเล่นให้ครบนะครับหนึ่งร้อยตัวนี้เนาะก็คือเล่นงานประจำวันให้ครบเลยนะครับซึ่งผมก็ทำทุกวันเนาะในส่วนตัวนี้เพื่อจะผ่านในส่วนตัวนี้นะครับ ก็ประมาณวันละห้านะก็คือทำประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็สามารถถอนได้แล้วเนาะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับตัวนี้ก็จะทำยากหน่อยนะครับตรงที่ ในส่วนของการ เล่นนะครับก็จะเล่นจากตรงนี้นะก็คือจะได้รับวันละหนึ่งเนาะก็คือตอนแรกมันจะแจกอยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เราก็เล่นไปนะครับถ้าเกิดวันที่สองแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับจนครบสิบห้าเนี่ยก็จะสามารถถอนจำนวนนี้ได้นะซึ่งโบนัสเนี่ยก็จะเป็นสองเท่านะครับก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้ใครที่ไม่เข้าใจนะครับตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะสงสัยตรงไหนเนาะก็ประมาณนี้นะเป็นของการเล่นการทำงานมันก็เป็นการเล่นเกมนะครับซึ่งธนบัตรนะครับสีเขียวถอนได้นะบนบนซ้ายเนาะแล้วก็เหรียญตัวนี้นะครับสามารถถอนได้เช่นกันเนาะตอนนี้ผมมี สองแสน กว่าเหรียญนะครับก็ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะครับก็สามารถถอนนะครับได้เช่นกันเนาะ ในส่วนแอปนี้นะครับจะถอนได้ทั้งหมดสามยอดเนาะสรุปให้ฟังก่อนนะก็ไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับที่เราเล่นจาก ได้ได้จากการเล่นเกมเนาะตาหนึ่งได้เป็นหมื่นเพชรเลยนะก็ประมาณตาละสิบบาทนะครับแล้วก็จะได้รับเงินธนบัตรเขียวมาอีกหกบาทเนาะต่อการเล่นแค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็มาเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมไปเนาะรอถอนเนาะใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดในสองตัวนี้นะครับก็อัปเกรดให้มันครบเนาะ เลเวลห้าสิบเนี่ยจะสามารถถอนเพชรได้นั่นเองนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับประมาณด่านที่แปดสิบนะหรือว่าเจ็ดสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะสามารถอัปเกรดตัวนี้ได้แล้วนะก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะสร้างรายได้แอปเนี้ยผมก็ถือว่าตอบโจทย์เลยเนาะเชิญแค่ไม่กี่คนนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อทำการถอนรางวัลเนาะ เพราะว่าในสองการชวนเพื่อนนะครับมันก็ไม่ได้ชวนอะไรเยอะเยอะมากนะหากเราจะถอน อ่าสมมติเป็นยอดนี้นะครับซึ่งเชิญประมาณอ่า สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะก็จะสามารถที่จะ อ่า กดเร่งตัวนี้นะครับได้ประมาณสามรอบเนาะก็คือมันจะได้ฟรีๆเนาะ อย่างต่ำนะถ้าผมอ่าคำนวณให้นะครับประมาณวันละ วันละสามแล้วกันนะครับ สาม สามเท่าไหร่กี่วันนะครับอันนี้มันใช้สิบห้านะครับก็ประมาณ สาม สี่ สิบสองนะสี่ สาม สิบสองนะครับก็ประมาณสี่วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาไปสี่วันเนาะแต่ว่าก็ตรงเหรียญตัวนี้สามารถถอนได้เลยนะไม่ต้องอ่า ไปทำภารกิจเพิ่มนะครับไม่ต้องแบบเออไปชวนเพื่อนเนาะส่วนใครที่ อยากจะชวนนะตัวนี้แนะนำให้คอมเมนต์ไว้รหัสเชิญไว้ใต้คลิปเลยนะเพราะว่าแต่ละคนจะมีรหัสเชิญเป็นของตัวเองนะของผมก็จะเป็น หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่นะแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะการชวนหนึ่งคนนะจะได้รับสูงสุดก็คือสิบบาทเลยนะหากเพื่อนทำภารกิจครบนั่นเองนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่รีบเข้ามาเล่นนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปดาวน์โหลดมาได้นะครับก็คลิปนี้ก็อัปเดตนะครับในสองการเล่นการทำงานยังถอนได้เล่นได้ปกติส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยยิ่งถอนได้นะครับแล้วก็จะได้เยอะมากๆเลยนะใครที่ดูอยู่รีบเข้ามาเล่นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ